หน่อไม้หลายๆจ้ะ
โอ้ มึงเด้อพี่น้องหาได้มื้อนี้นะครับ
มาสิมา
บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
เด้อ บ่หลายดอก
หา 2 ชั่วโมง บ่แม่นหน่อไม้ธรรมดานะ เป็นหน่อไม้หนาม มันเอายากนะพี่น้อง 2 ชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วคักเลยนี่ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟซีบ่าวชลคนเขมราฐนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าหน่อไม้คือเก่านะครับเนาะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อนะครับ เนื่องจากบ่ค่อยสบายเนาะนะครับ ก็มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง ไปเลย ไปหานะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ คุณแม่บ้านเพิ่นไปก่อนแล้วครับ เห็นน้อยๆ พุ่นครับ หมุนไปเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าอีกคือเก่าจ้ะ เข้ามาฮอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะ มาพ้อแล้วก็สิหักเลยเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้หลายๆจ้ะ ไปหานำกันเลยจ้ะพี่น้อง
พ้ออีกสองหน่อพี่น้อง สามหน่ออยู่ลุ่มนะครับเนาะ เดี๋ยวสิหักเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งามๆ หักเอาเลยครับ อ่อนๆ อีกหน่อหนึ่งนะครับ สั่นในเด้อพี่น้อง หน่อนี้เอาได้บ่เด้อ อ้าว ว่ามันสิเอาบ่ได้ นี่พี่น้อง งาม ไปแกง
ด้วย
พี่น้อง หน่อเป็นไงครับ เข้าไปหักเอา
อ๋อ เย็บ
ใหญ่บ่พี่น้อง สุดยอดเลย มันได้ทั้งลุ่มเนาะ มันแนวเดียวกันปะ
ข่อยสิเข้าทางใดเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่งเข้าก่อน หมด หมดจ้าหมด เอาตัวนี้มา ว้าว โอ้ เอาหน่อตัวนี้กัน
เห็นบ่พี่น้อง หน่อหลายว่าไงนั่น โอ้ งามบ่ครับพี่น้อง เบ้ย ไปหาต่อครับ
โอ้ อุ้ย งามคักงามว่า โอ้ แหลม โอ้ บ่ได้ ต้องหักเถิง หน่อใหญ่ หัว
ครับ แต่บ่ครับ ยังอ่อนอยู่เลย
ยังอ่อน ว้าว หน่อใหญ่ครับ
กอเดียว
กอเดียวสาม ยอดหน่อไม้ สามอัน มันเฮี้ยงกันตัวเทิงนำแน่ อันนี้ข้างกันต่อกันนะ เออ ถือกล้องก็สั่นนำ ว้าว ซ่อมไปนำได้บ่ ซ่อมนำมันหนัก
มามื้อนี้ได้หลายแฮงพี่น้อง กระสอบว่ามันหน่อยๆโพดนะครับ อันนี้แค่กระสอบหนึ่งนะครับนะ อีกกระสอบหนึ่งเอาปาไว้นะครับ ว่าบ่ไหวหนักแฮง แล้วก็มีอีกเต็มอีกถุงยางหน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิกลับไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมก่อน เอาไปหมดบ่ได้พี่น้อง หนักนะครับ วิธีเอาของหนักออกนะครับ นอกจากหน่อไม้ที่เพิ่น ตัวที่ใส่บ่ได้ มันแก่มันหยังกะปาดออกเนาะครับเนาะ ก็เป็นการลดน้ำหนักเฮาได้นะครับเนาะ ม้วนเหี่ยวนี่ก็สิเอาไปเผาไฟ
หน่อไม้ถง
เฮ็ดหน่อไม้ถงนำแน่ แล้วก็บางอันก็สิต้มนะครับ บางอันก็สิต้มเฮ็ดหน่อไม้ถง บางอันก็สิเผาไฟเฮ็ดซุปเนาะครับเนาะ
เผาไว้ถ้าซุป แซ่บ
เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง บางคนว่า โอ้ หน่อสั้นๆ คือเอาหน่อน้อยๆ คือเอาหน่อน้อยๆ ก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ได้เนาะพี่น้องนะครับ มันก็แซ่บคือกัน
หน่อไม้ถุงซุป
อันที่ถ้าเอาแต่หน่อใหญ่หน่องามมันก็เฮามาก็สิเสียเที่ยวซื่อๆนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เฮาเอาไว้เฮ็ดกินนะครับ เอาใส่เฮ็ดหน่อไม้ถุงแหน่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ไว้ถ้าซุปนำแหน่นะครับนะ เฮ็ดหลายอย่างนะครับ เฮ็ดไว้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับ ท่านมาหาขายนี่ก็สิเลือกแต่หน่องามคือเขาหาเนาะเฮ้ยเนาะ ตอนนี้เฮาบ่ได้เอาไปขาย เฮาไปกินนะครับเนาะ เฮ็ดแจกจ่ายพี่แจกจ่ายน้องนำนะครับเนาะ ก็ผู้ใดเพิ่นบ่มีกินเพิ่นก็ขอพี่น้องเพิ่นว่า เอ้ย ส่งมาให้แหน่ จั่งพี่น้องอยู่กรุงเทพฯ ส่งมาให้แหน่ ก็ส่งไปให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็จ่ายค่าขนส่งให้ ก็ส่งให้เพิ่น เพิ่นบ่มีกินอยู่กรุงเทพฯ เฮาหาได้เฮาก็หาให้เพิ่นนะครับ พึ่งพาอาศัยกัน ป้าบาดนี้ก็สิได้ย่างหาไปเรื่อยๆ ก็สิไปเบิ่งไอ้ตัวที่หาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เต็มถุงบักใหญ่เนาะ ไปพี่น้องไป ข้อยว่าตัวน้อยพุ้น ตัวใหญ่ก็หาเอา
โอ้ย หักมันบ่อยากหักนะ
แสดงว่ามันแก่
มันแก่
มันแก่ก็เอาตัวน้อยก็ได้ เจ้าของบ่มีแฮงก็ว่ามันแก่ <laughs> บ่มีแฮงหักหน่อไม้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ย่างหลายหมดแฮง บ่ทันกินข้าวเช้า พากันออกมาแต่เช้าพุ้น
โอ้ เป็นสูงอะ
เอาบ่ได้ก็บ่เอา ถ้าเอาบ่ได้ก็บ่เอา
จกเอาบัด หนามหลายๆ พี่น้อง หนามหลายกะหม่อนคือว่าล่ะ หน่อไม้มันงามเนาะ
มันถ่าย ถ่ายละ มันห้องอีหยังนะ
ฮะ ยอดใหญ่แท้ ว้าว โปะ โปะ
หนามพี่น้อง
โอ้
หน่อยเดียว หนาม เอา พี่น้อง หน่อใหญ่แฮง หักได้บ่นี่ ได้อยู่ อ่อนๆ ยังอ่อนอยู่เนาะ อ่อนแฮง เฮ็ดแฮงบ่ได้พี่น้อง หนาม มันสิบาดมือเจ้าของ โอ้ย อลังการงานสร้างอีหลี โอ้ย ไงวะพี่น้อง สุดยอด หน่อนี่ก็งามเลยพี่น้อง งามปะ สองหน่อ ถ่ายหน่อยเด้อ ถ่ายเอง ถ่ายเอง ปาดเอง ก็สิสั่นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย หน่อหนึ่ง หมุนเอาพี่น้องเอ้ย อยู่ในกอ หนามก็หลายกอนี่ งามบ่ เยอะ มีแต่หน่อใหญ่พี่น้อง สิแนมเห็นบ่ล่ะกล้อง กล้องแนมบ่เห็น
ปากก็เข้าบ่ได้ โอ้ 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 น้ำตำ
หักขาเลย หนามก็ได้ นะครับ ความลำบากของการเอาหน่อไม้หนามเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสิได้แต่ละหน่อ คันเพิ่นบ่อยู่ทางนอก คือจั่งหน่อที่แนมเห็นนี่ก็ โอ้ย ลำบากละพี่น้องเอ้ย แต่จั่งซี้มันง่าย ลางเทื่อเพิ่นออกอยู่ในกอต้องงัดกันจนว่า <laughs> นั่นๆ บ่นอนบ่เอาบ่
บ่
โอเค กระดันบ่ แก่ มึงเด้อพี่น้อง หาได้มื้อนี้นะครับ
สิมา
บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
เด้อ บ่หลายดอก
บ่ได้เอาคักปานใดเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่า
ทับเขตทับแดนเนาะ หน่อไม้หลาย
คิดยากนำไอ้ถุงที่ใส่นี่แหละ เอามาหน่อยโพดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามาหลาย
บ่ได้ซ่อมได้นี่
ซ่อมก็สิ จักเจ้าเลี้ย
เอาแล้วกัน
เอาแล้วกัน <laughs> พี่น้องสิซ่อมให้เบิ่งเนาะครับ แล้วก็สิเก็บใส่กระสอบ แล้วก็สิหาบเมือให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เลือกเอาค่ะ บ่ได้ซ่อม แต่บ่ได้บ่แก่
นี่พี่น้อง นี่มันอยู่ในถุงนี่ก็มีแล้วครับเด้อ นะครับ สิซ่อมแล้วก็สิเอาแต่ไปแต่ตัวมันเอาไปได้นะครับ ตัวที่ว่าบ่เป็นตากิน ตัวแก่ก็บ่เอาเนาะ ครับ มานี่สิหาบเมือเด้อพี่น้อง ได้แล้ว ใส่สอบแล้วก็สิหาบเมือเด้อ เพราะว่ารถจอดอยู่ห่างจากหม่องป่านี่ก็ประมาณกิโลกว่า เกือบ 2 กิโลนะครับเนาะ พี่กายมายามเว็นเนาะ จนสิเป็นลม มันฮ้อนหลาย ทั้งหนักทั้ง <laughs> ฮ้อนจนสิเป็นลม
มายามเช้า
อันนี้มายามเช้า ตอนนี้ก็ 8 โมงกว่า มาแต่ 6 โมงเนาะครับเนาะ หา 2 ชั่วโมง บ่แม่นหน่อไม้ธรรมดานะ เป็นหน่อไม้หนาม มันเอายากนะพี่น้อง 2 ชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วคักเลยนี่นะครับ
เอาแต่ตัวที่เอาได้ เอาบ่ได้
หน่อใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย สามหน่อนี่กิน ไอ้แกงกินอิ่มหมดเฮือน กินสามคาบส่ำนะ บ่แม่นคาบเดียว หน่อใหญ่
อันนี้ยังอ่อนอยู่เด้
อ่อนแล้ว เฮาสับเอาเด้ เฮาบ่ได้ปาดเอา คันปาดเอามันสิงาม เฮาก็บ่ได้เอาถิ่มหลาย
แห้งน้อยๆ ไปทุบแกง
ม้วนน้อยๆ ไปทุบแกงแซ่บ
ใหญ่แบบนี้ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ หน่อไม้ส้มขาวเนาะ ไว้กิน
ครับ ม้วนบ้องเนาะ ม้วนที่ซ่อมออกแล้วเป็นบ้องนะครับ
มาใส่
บาดนี้ก็เก็บใส่ถุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปครับ ไปว่า
สิเต็มสอบแล้วพี่น้องเอ้ย สิหมดบ่เด้ <laughs> เออ ว่าบ่หมด สอบน้อยก็บ่หมด ถุงน้อยนะ นะครับ ห่วงคนน้อยนำเนาะครับ ก็เลยสิฟ้าวเมือ บ่ซั้นละสิเอาอีก เอาอีกก็บ่ได้อีกแล้ว บ่มีถุงใส่นะครับ คันได้กระสอบตัว 40 โลมาพอดีเลยนะครับเนาะ ไหนหาอีกจักครึ่งชั่วโมงนี่ก็ได้อีกกระสอบหนึ่ง ปานนั้นก็ยังสิบ่พอ บ่หมดอยู่ได้บาดนี้ เออ มาใส่นำถุงตัวนี้ก็ได้ เอาใส่นำถุงตัวนี้ก็ได้ เอา หมดอยู่ดอก หมดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่เบิดก็เบิดเอานี่ล่ะ
ขาเมือบาดนี้บ่ได้ย่างทางในเด้ บาดนี้ย่างทางนอก เพราะว่ามันย่างบ่ถนัดเนาะ เพราะว่าหนามสิเกาะ ถุงสิขาดเหี่ย เอาใส่ตัวนี้ เดี๋ยวผมก็สิได้หาบเอา ให้แม่บ้านถือถุงยางนำก้น ค้อนเอา
แล้วเป็นที่เรียบร้อย
หมดพอดีพี่น้องเอ้ย
เต็มพอดีเลย
เออ นะครับ
หาบเอาบัดทีนี้
หาบเอา นี่แหละเขาว่าหาบเอาเด้อ อยากได้หลายก็หาบเอาเด้อ นี่แหละที่มาของคำว่าหาบเอา นะครับเนาะ เอา บาดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกด
มาชมนะคะ
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ทางเพจนำแน่เด้อครับเด้อ ทางเพจก็เพจบ่าวชลคนเขมราฐด้วยกันนะครับ ทางเพจเฟซบุ๊ก แล้วก็เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อกคือกันเนาะครับเนาะ ใส่ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งติ๊กต็อก ทั้งไลน์นะครับเนาะ ทั้งไลน์ก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
เอาสวัสดีก่อนเร็ว
โอ้ย มาบอกว่า
โอ้ย
สวัสดีจ้า